Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเพื่อนๆมาพบกันพี่นะคะวันนี้ค่ะน้องจะมารีวิวแกะกล่องพัสดุนะคะแทน มาแกะกันเลยนี่ค่ะกรรไกรแกะจริงนะคะไม่ได้โกหกเพราะว่ามันเพิ่งหลุด อุชา มันแกะยากเหลือเกินแป๊บนึงนะคะ ขอให้พ่อมาช่วยก่อน โอเคค่ะก็รอนะคะ ว่ามันเป็นอะไร โอ้โหอันเดิมชัดเจนเลยค่ะอันนี้ค่ะ อันเดิมที่เคยทำ
มีอันเดียวเหรอ
ใช่อันเดียว
มีอันเดียว นับทีนี้นับ เอาถ่าย
นับนะคะ
ให้ประกอบดู
2ค่ะ
เดี๋ยวไม่ถ่ายเลยนี่ถ่ายลงไปนี่เลย มันมีสองชั้น
นับกันเถอะ
ไม่ต้อง
2ค่ะ เดี๋ยวต้องนับให้ป้า2 4 6
แล้วมันเห็นไหมล่ะมันเห็น
8
มันจะเห็นเลยภาพ
10
12
12
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกนับเลย
2 14 16 18 20 22
24
4
25
5 25ค่ะ นี่
25กล่อง
25กล่องดู
ครีม
แล้วก็มี
มันครีมหรืออะไร มีครีมกันแดด
สั่งมาขายอีกแล้วอ่ะ ถ้าใครจะสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อใน IG ของป้าเราได้ โอเคค่ะวันนี้นะคะนุ้ยขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งนะคะบ๊ายบาย
จุ๊บ
อย่าลืมติดไลค์ด้วยนะ
<laughs>